สวัสดีครับท่านผู้ชมและผู้ติดตาม My Chuang D.D. ทุเรียนบ้านเนินครับ หลังจากที่คลิปที่แล้ว ได้ทำการตัดแขนงกิ่งทุเรียนนะครับ ตัดแขนงทุเรียนออกแล้วก็ทำความสะอาด โคนต้นทุเรียนให้โล่งนะครับ เพื่อรองรับ ลมหนาวนะครับรองรับการมีลูกมีดอกนะครับ วันนี้ ได้ทำการ ฉีดพ่นนะครับฉีดพ่น ผงชูรส และยาชูกำลังนะครับผม เพื่อเป็นการกระตุ้นอีกหนึ่งแรงนะครับ นะครับ ฉีดเลยครับผม โดยเฉพาะใต้ท้องกิ่งนะครับ ถ้าฉีดใต้ท้องกิ่งได้ยิ่งดีครับผม ใช้แบบสะพายหลังครับ ฉีดได้แค่ไหนก็แค่นั้นครับเพราะว่า ไม่ได้ลงทุนใช้แบบ พ่นแบบสูงๆนะครับ พอเห็นดูในคลิปก็มีเครื่องพ่นสูงๆนะครับ วันนี้ใช้อย่างนี้แหละครับ แค่ไหนแค่นั้น ถึงแค่ไหนก็เอาแค่นั้นครับผม ใช้ลมช่วย บำรุงด้วยผงชูรส นะครับ ใบจะเริ่มเป็นเพสลาดแล้วครับ ตอนนี้ก็ งดให้น้ำครับ งดให้น้ำ งดให้น้ำจนกว่าจะมีดอกนะครับ จนกว่าจะติดตาดอกนะครับ งดให้น้ำไป ตอนนี้ฝนก็เริ่มทิ้งช่วงแล้วครับ ฝนทิ้งช่วงแล้วลมหนาวเช้ามาลมหนาว พัดมาแล้ว มีอยู่ต้นเดียวครับ เพี้ยไก่แจ้มาเยือนแล้วครับ เพี้ยไก่แจ้ปล่อยไป มีไม่มากครับ เพี้ยไก่แจ้ นะฮะ ถึงแค่ไหนก็แค่นั้นนะครับ ยังมีแขนงออกมาเหมือนกันนะแขนงอ่อน พื้นด้วยนะครับ ที่ดินด้วยนะครับ ลดไปลด ฉีดไป ก็ประมาณนี้แหละครับผม อีกสิบห้าวันมาฉีดอีกรอบหนึ่งครับ สไตล์สไตล์ My Chuang ครับ อีกสิบห้าวันมาฉีดอีกรอบหนึ่ง โอเคครับผมคลิปนี้ แค่นี้แหละครับขอบคุณสวัสดีครับ